ต่อไปนะครับ ก็เป็นมานพท่านที่3แล้ว ผ่านไป2ท่านแล้ว ได้บรรลุพระอรหันต์ไป 2,000 แล้ว พวกเราเป็นไงบ้างกระดิกบ้างไหมเนี่ย นะพอจะได้เข้ามรรคนิพพานอะไรกับเขาบ้างไหมพอจะได้อัตถธรรมะพอจะได้ นำไปประพฤติปฏิบัติบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ดูเอานะครับต่อไปก็ปุณณกะมานพนะครับท่านปุณณกะท่านก็จะมาถามเหมือนกันนะครับ ท่านก็ถามตั้งแต่นี่ไล่มาเรื่อยเลยอเนชังมูลทัสสาวีอิจจายสมาปุณโก อัตถิปันเหนะอาคมังกิงนิสิตาอิสโยมนุชาคติยา พรามนาเทวตานัง ยัญยะมะกัปปยิงสุปุถูทะโลเก อุจฉามิตังภควาบรูหิเมตัง ตรงนี้ก็แปลคร่าวๆอ่านให้ฟังก่อนจากฉบับแปลของ พระไตรปิฎกภาษาไทยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านแปลไว้ว่า ปุณณกะมานพทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์มีปัญหาจะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ไม่มีตัณหาเป็นเหตุให้หวั่นไหว ผู้มีปกติเห็นมูล ฤาษีมนุชะ กษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้อาศัยอะไรจึงพากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลาย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์ตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อันนี้ก็ ปุณณกะ ท่านปุณณกะมาถามปุณณโกเนี่ยเป็นชื่อ ท่านมานพท่านที่สามเนี่ยที่ได้โอกาสทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้าอิจจายสมาก็เหมือนเดิมอิติอายสมาท่านปุณณกะได้ ทูลถามปัญหาดังนี้ว่าอเนชังมูลทัสสาวิงอัตถิปนเหนะอาคมัง การมาของข้าพระองค์นั้นมีอยู่ด้วยปัญหามาเพื่อจะถามพระองค์ผู้ไม่มีความหวั่นไหว อเนชัง ผู้ไม่มีความหวั่นไหวเนี่ยท่านยกย่องพระพุทธเจ้าก่อนข้าพระองค์ขอมาถามพระองค์ผู้ไม่มีความหวั่นไหวมูลทัสสาวิงผู้ที่ เห็นมูลเหตุของสิ่งทุกอย่างเลย นะขอถามพระองค์ผู้ไม่มีความหวั่นไหวก็คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ หมด ความหวั่นไหวแล้วพระองค์มีปัญญารู้มูลของทุกอย่างพวกข้าพระองค์นี่ไม่รู้หวั่นไหวไปทั่วเลยพระองค์เห็นถึงมูลด้วยมูลก็คือเหตุของทุกสิ่งเห็นสิ่งนั้นด้วยเห็นมูลของมันด้วยนะมูลของวัฏฏะสงสารก็คืออวิชชานะพระองค์เห็นด้วยปัญญา อาคมังก็คือมา การมามีอยู่ด้วยปัญหาก็คือมีปัญหาจึงมาไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาทำบุญมาถามปัญหา อย่างนี้ทำนองนี้แบกปัญหามาถามไม่ใช่แบก สักการะหรือว่าไม่ใช่แบกภัตตาหารมาถวายนะแบกปัญหามาถามประมาณนั้นนะที่มาเนี่ยมาด้วยปัญหา ปัญหาที่จะถามก็คือ อิสโย ก็คือฤาษีพวกฤาษีเป็นชนชั้นนำทางด้านจิตวิญญาณในยุคโบราณนะก็คือพวกพราหมณ์พวกฤาษีพวกมนุษย์ทั้งหลายกษัตริย์พราหมณ์ กิงนิสิตาเขาอาศัยอะไร จึงพากัน บูชายัญแก่เทวดาทั้งหลายในโลกนะยันยัง อกัปปยิงสุยันยังก็คือยังยันก็คือการทำบุญถวายสักการะต่างๆนานาอกัปปยิงสุก็คือกระทำ นะครับ พวกคนทั้งหลายตั้งแต่ ชนชั้นนำทางจิตวิญญาณก็คือฤาษีพวกมนุษย์ต่างๆกษัตริย์พราหมณ์อาศัยอะไร จึงได้กระทำแล้วซึ่งยันเป็นจำนวนมากในโลกนะปุถุทะ เป็นจำนวนมากปุถุอิทะอิทะคือในโลกนี้ นะโลเกในโลกนี้เป็นจำนวนมากนะทุกท่านคงเห็นเขาบูชายัญกันเยอะแยะบูชายัญก็คือถวายปัจจัยต่างๆนะครับในยุคเก่าก็ ถวายปัจจัยแก่ฤาษีให้อาหารบิณฑบาตให้ข้าวให้น้ำเขาต้องการอะไรเขาอาศัยอะไรเหมือนเรายุคนี้นะไปวัดถวายจีวรถวายบิณฑบาตนี่อาศัยอะไร ถ้าเป็นกลุ่มมิจฉาทิฏฐิหน่อยก็เอาละถวายโน่นนี่นั่น ข้าวตอกดอกไม้หรือว่าผ้าสีต่างๆมัดต้นไม้อะไรก็ว่าไป นะอันนี้ก็ได้กระทำซึ่งการบูชายัญนะ คำว่ายันก็คือการบูชา การบูชาก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละกลุ่มนะเขาอาศัยอะไรจึงทำการบูชายัญ ถ้าเป็นพวกเราก็ ยันของพวกเราก็ อาหารบิณฑบาตนี่ก็เป็นยันก็เครื่องบูชา ต้องการอะไรอาศัยอะไรจึงตักบาตรพระ ก็บูชายัญพระแหละพระก็เป็นเทวดาของเราเป็นเทวดาเป็นที่เคารพของเราเทวดาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเทวดาของเราก็คือพระนะครับก็ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะนะอาศัยอะไรจึงกระทำซึ่งการบูชายัญ เป็นจำนวนมากหลากหลายในโลก ข้าพระองค์ ขอทูลถามปัญหานั้นขอพระองค์ได้ตรัสบอกด้วยเถิดนะ ปุจฉามิตังนะปุจฉามิก็คือข้าพระองค์ขอถามขอพระผู้มีพระภาคภควาปโรหิ โปรดจงตรัสบอกเอตังซึ่งปัญหานั้นเมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดนะก็คือ มั่นใจว่าพระองค์เป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหวกิเลสอันทำความหวั่นไหวไม่มีไม่เกิดแก่พระองค์แล้วพระองค์รู้เหตุเห็นเหตุของสิ่งทั้งปวง ข้าพระองค์เลยจะขอถามว่าคนทั้งหลายเนี่ย เขาบูชากราบต้นไม้บ้าง กราบเทวดาที่มองไม่เห็นตัวบ้างหรือกราบนักบวชพวกเราทุกวันนี้ก็กราบพระนั่นแหละถวายภัตตาหารพระเยอะแยะมากมายนะแม้กระทั่งลูกตัวเองนี่ไปบวชก็กราบได้เฉยเลยอาศัยอะไรจึง บูชากันทำอะไรกันนะอาศัยอะไรอย่างนี้ทำตรงนี้นะครับอันนี้ ก็ได้ถามพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบนะครับ ตรัสตอบว่าเยเกจิเมอิสโยมนุชชาปุณกาติภควา ขัตติยา พรามนาเดวตานังยัญยมกัปปยิงสุ ยัญยมกัปปิงสุปุถูทะโลเก อาสิงสมานาปุณกะ อิทตังชรังสิตายัญยมกัปปยิงสุ นะตรงนี้ก็แปลเนื้อความคร่าวๆก่อนนะเพื่อให้เข้าใจเป็นเบื้องต้นตามฉบับมหาจุฬาก็แปลว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าปุณณกะ ฤาษีมนุชะกษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้พากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลายปุณณกะชนเหล่านั้นหวังความเป็นอย่างนี้อาศัยชราจึงพากันบูชายัญ นะนี่ปุณณกาติก็เป็นชื่อมานพท่านนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัส ตอบดูก่อนปุณณกะนะ อิสโยพวกฤาษีนักบวชชนชั้นนำด้านจิตวิญญาณมนุษย์ทั้งหลายขัตติยากษัตริย์ พราหมณ์ เยเกจิเม เหล่านี้ทั้งหมดนะ พากันบูชายัญยัญยะมะกัปปิงสุพากันบูชายัญยัญยังกัปปิงสุพากันบูชายัญก็คือทำกิริยาที่ เป็นการบูชาตามความเหมาะสมเช่นการกราบการไหว้ การใส่บาตรหรืออื่นๆแล้วแต่เขาจะเห็นว่าใครเป็นเทวดา <laughs> พวกเราก็หาง่ายเทวดาคือพระนั่นเองนะ ในโลกเขาก็ทำกันเยอะแยะนะปุณณกะ ชนทั้งหลายเหล่านั้นเขามีความปรารถนาอาสิงสมานา มีความหวังหรือมีความปรารถนาอิทตังซึ่งความเป็นอย่างนี้ก็คือซึ่งการมาเกิดใหม่อย่างนี้อีกเช่นเป็นเทวดาบ้างเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวยบ้าง เป็นคนที่ได้รับนับหน้าถือตาบ้าง พวกนั้นชื่อว่าเขาอาศัยแล้วซึ่งชราก็เลย ทำการบูชายัญ นะเช่นเราใส่บาตรก็เพื่ออะไรเพื่อชาติหน้าจะได้มีข้าวกิน อันนี้ก็อาศัยชราอันนี้เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นคำตัวอย่างของ การเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองใช้คำว่าชรามาเป็นตัวหลักจริงๆก็คือเพื่อความเกิดแก่ตายโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะ ก็คือที่เขาทำกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่มีความปรารถนาจะเกิดอีก และก็อาศัยทุกข์ในการ ทำบุญอาศัยทุกข์เช่นต้องการไปสวรรค์ ต้องการไปสวรรค์นี้อาศัยอะไรครับ อาศัยชรา ในสูตรนี้แหละในคาถานี้ก็คืออาศัยไปเกิดบนสวรรค์แล้วก็อยู่นานๆก็แก่แก่แล้วก็ตาย ไปเกิดเป็นคนร่ำคนรวยก็ แก่ตายเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับนี่โดยมากเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนพวกเราคงไม่เป็นแล้วมั้งตอนนี้ หมดหวังแล้วมั้งนะ อันนี้เขาหวังไงหวังโดยทั่วไปเพราะว่าอันนี้ถามเผื่อคนทั่วไปชาวโลกเพราะว่า มานพปุณณกะนี่ท่านเห็น ที่เกิดมาเนี่ยเห็นชาวโลกกันเยอะแยะทำบุญสุนทานต่างๆมากมาย เอ๊ะเขา ทำไมเขาถึงทำเขาอาศัยอะไรพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเขาอาศัยความหวังอาสิงสมานาก็คือความหวังความหวังนี้ตัวที่ก่อให้เกิดความหวังหลักๆก็คือตัณหานั่นเอง ตัณหานี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็รู้อยู่ตามแบบของ อริยสัจสี่นะตัณหาก็คือความรักตัวก็อยากให้ตัวนั้นได้ประสบแต่ของดีๆได้มีอยู่มีกิน ได้ มี ความเจริญงอกงามนะอย่างนี้เขา มีความหวัง อาศัยชราจึงได้ บูชายัญนะครับจึงได้ทำบุญกันนะ ปุณณกะก็เลยถามต่อไป เยเกจิเมอิสโยมนุชชาอิจจายสมาปุณโก ขัตติยาพรามนาเดวตานัง ยัญญะมะกัปปยิงสุปุถูทะโลเก กัจจิสุเตภควายัญญปเถอปมัตตา อาตารุงชาตัญจะชรัญจะมาริสะปุจฉามิตังภควาบรูหิเมตัง แปลความว่า ปุณณกามานพทูลถามดังนี้ ฤาษีมนุชะ กษัตริย์และพราหมณ์จำนวนมากในโลกนี้ พากันบูชายัญแก่เทวดาทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ชนเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วในการบูชายัญ ได้ข้ามพ้นชาติและชราบ้างไหม มีบ้างไหมที่ทำบุญได้ข้ามพ้นชาติชรานั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อันนี้ปุณณกะมานพได้ ถามต่อไปว่าที่เขาทำอย่างนั้นทำการทำบุญให้ทาน ตักบาตรกันอะไรกันที่เป็นเชิงยันก็จะออกแนว การถวายสิ่งต่างๆถ้าเป็นทางพุทธเราก็ถวายปัจจัยสี่นะถวายจีวรอาหารบิณฑบาตสร้างเสนาสนะให้หรืออื่นๆก็ถวายรองเท้าบ้างอะไรบ้างถวายยานชาติต่อไปเราจะได้มีรถขับอะไรก็ว่าไปเขาก็คิดไปเรื่อยนะมนุษย์มนาก็คิดไปเรื่อยนะครับ นี่ พวกฤาษีมนุษย์ กษัตริย์ พราหมณ์และเทวดาได้ กระทำหรือได้บูชายัญ เป็นจำนวนมากหลากหลายในโลกนี้ ชนทั้งหลายเหล่านั้นเขาเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในยัญ นะอัปปมัตตาก็คือไม่ประมาท เป็นคนที่ดูแลอย่างดีเลยถวายอาหารบิณฑบาตอย่างดี ถ้าเป็นภายนอกก็จึงจะเห็นชัดเนาะถ้าเป็นพวกข้างนอกก็โอ้โหบูชาไฟบ้างอะไรบ้างก็ทำซะอย่างดีเลยส่วนอันนี้เราพูดมาทางพุทธศาสนาก็มีลักษณะบูชายัญได้เช่นกันก็คือแล้วแต่เทวดาของแต่ละคน เขาเป็นผู้ไม่ประมาทในทางแห่งยันก็คือ ยันหรือว่าการบูชานั้นทำด้วยวิธีไหนเขาก็ ตั้งใจทำเป็นอย่างดี ชนทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความไม่ประมาทในทางแห่งยันทำยันเป็นอย่างดีนั้น ได้ข้ามพ้นอัตตารุงได้ข้ามพ้น ชาตินจะซึ่งชาติด้วยชรัญจะซึ่งชราด้วย กัจจิตสุมีบ้างไหม นะ ที่บูชายัญเป็นอย่างดีตักบาตรทุกวันทุกวันนะเข้าวัดไป กฐินก็ทอดทุกปีทุกปีนะแต่ว่าอาจจะบางปีเป็นประธานบางปีเป็นรองประธานบางปีเป็นกรรมการต่างแค่จำนวนสตังค์เท่านั้นแหละก็ประธานก็ 5,000 นะรองประธานก็ 1,000 กรรมการก็200อะไรก็ว่าไปนะก็ทำทุกปีนั่นแหละ มีบ้างไหมที่อุตส่าห์ทำด้วยความไม่ประมาทถึงงานบุญก็ทำตลอดตลอดอย่างนี้นะ ได้ข้ามพ้นชาติชราได้มีบ้างไหมคนแบบนี้นะเหมือนที่ทุกท่านทำบุญมาเยอะนี่นะ ทำบุญหลายท่านคง ทำบุญมาตั้งแต่เด็กจน แก่แล้วตอนนี้นะทำบุญมานะซึ่งเป็นคนไม่ประมาทในยัญญปถะก็คือในทางบุญของทางพุทธเราเนี่ยนะก็ทำบุญนั่นแหละ มีบ้างไหมที่ได้ข้ามพ้น ชาติชรานะ มาริสานี้เป็นชื่อเรียกพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีความทุกข์ ข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหานั้นกับพระองค์ขอพระผู้มีพระภาคโปรดตรัสบอก ข้าพระองค์ด้วยเถิดว่ามีบ้างไหมที่คนไม่ประมาทในการทำบุญต่างๆเนี่ย ได้ข้ามพ้น ชาติและชราไปได้นะอย่างนี้เขาก็ถามพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบ อาสิงสันติ โถมยันติอภิชัปปันติชุหันติปุณกาติภควากามาภิชัปปันติปฏิจจลาภัง เต ยาชะโยคาภวราครตา นาตริงสุชาติชรันติปรุมิ แปลความว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่านั้นหวังชื่นชมมุ่งหวังจึงพากันบูชายัญ เพราะอาศัยลาภจึงมุ่งหวังกามเรากล่าวว่าชนเหล่านั้นผู้ประกอบการบูชายัญ เป็นผู้กำหนัดยินดีในภพ ข้ามพ้นชาติและชราไปไม่ได้ นะอันนี้ก็พระองค์ก็ได้ตรัสตอบนะที่ปุณณกะมานพได้เห็นเขาทำบุญเยอะแยะมากมายมาถามว่าคนเหล่านั้นเขาทำเพราะอะไรก็เขาหวัง หวังอะไรก็หวังเกิดใหม่หวังเกิดอีกหวังได้กินได้ดื่ม ที่เขาทำกันอย่างนั้นเขาทำอย่างเต็มที่เลยไม่ประมาททำเป็นอย่างดี ทำตามสมควรตามประเพณีหรือว่าตามหลักการที่ถูกต้องเนี่ย เขาเนี่ยพ้นจากชาติชราได้บ้างไหม นะพระพุทธเจ้าก็เลยตอบนะบอกว่าดูก่อนปุณณกะ ชนทั้งหลายเหล่านั้นเขาต่างก็อาสิงสันตินะต่างก็มีความหวังทำด้วยความหวังคือมีตัณหาโถมนันติทำด้วยความชื่นชมว่าโอ้วิธีที่เราทำนี่มันดีบุญของเรานี่มันบุญเยอะบุญใหญ่บุญมากนะเราทำได้ดีกว่าคนนั้นเราทำได้ดีกว่าคนนี้โอ้เรา ยอดเยี่ยมนะ ชื่นชม ชมเชย อภิชปันตินะ มีความมุ่งหวังชุหันติมีความชมเชย กามาภิชปันติ เขาจึงมีความมุ่งหวังกามแล้วก็อาศัยลาภอาศัยการได้อันใดอันหนึ่งลาภังก็คือการได้ปฏิจจอาศัยกามะอภิชปันติ นะก็คือ มุ่งหวังในกามนะการมุ่งหวังนี้เป็นอาการของตัณหาที่อยู่ในจิตคือหมายความว่า สำหรับคนที่ยังไม่เห็นนิพพานเนี่ยจะทำบุญยังไงก็ อยู่ในขอบเขตของตัณหาทั้งหมดนั่นเองนะเมื่อทำบุญแล้วก็จะให้วิบากมาเป็นอุปธิต่างๆนานา เตยาชะโยคาชนทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ที่ประกอบการบูชายัญโยคะแปลว่าการประกอบยาชะก็คือการบูชายัญการทำบุญต่างๆนานา ภวราครตาเขาเป็นผู้มีความกำหนัดยินดีพอใจในภพ ก็ไม่อาจจะข้ามได้เรากล่าวว่าไม่อาจจะข้ามได้ซึ่งชาติและก็มรณะนาตริงสุณอาตริงสุ อย่างนี้นะครับพระรูมิก็คือพระพุทธเจ้า เราคือพระพุทธเจ้าเรากล่าวว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นย่อมไม่อาจจะข้ามซึ่งชาติและชราได้นะอันนี้ก็ท้ายที่สุดก็คือล็อกมาว่าจะทำบุญอะไรขนาดไหนก็ตามแต่ ก็ไม่อาจจะทำนอกขอบเขตของตัณหาได้นั่นเองนะ สิ่งที่อยู่ภายนอกขอบเขตของตัณหาก็คือนิพพานตอนนั้นจึงจะไม่เกิดนอกนั้นก็อดไม่ได้นะอย่างนี้นะหลายท่านก็ทำบุญนู่นนี่นั่นนะหยอดตู้บ้างอะไรบ้างก็นั่นแหละนะถ้าอดไม่ไหวก็หยอดตู้เสร็จก็ซื้อหวยหน้าวัดสักหน่อยหนึ่งนะเผื่อฟลุกนะบางท่านไม่ซื้อก็ทำใจไปงั้นแหละเดี๋ยวชาติหน้ายิ้มแหละกินแหละ คือมันอดไม่ได้หรอกนะ สิ่งที่ไม่เป็นขอบเขตของตัณหามีอย่างเดียวคือนิพพานต่อให้ทำบุญอย่างดีเป็นคนละเอียดดีขนาดไหนก็ยังมีความหวังอยู่ อย่างนั้นแหละยังมีความชื่นชมในบุญก็คือต้องเกิดอีกนั่นแหละสรุปแล้วก็ความชื่นชมยินดีพอใจด้วยอำนาจตัณหาเนี่ยตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์นั่นเองอันนี้ละเอียดมากเลยนะขนาดทำบุญอะไรเป็นอย่างดี นะไม่จำเป็นต้องพูดถึงภายนอกนะแม้แต่ทางพุทธเราเนี่ยทำเป็นอย่างดีเลยให้ทานบ้างอะไรบ้างนะทำแบบยันก็คือทำแบบบูชา บูชาพระสวดมนต์บูชาโน่นนี่นั่น พวกนี้เกิดใหม่หมดเลยนะเหมือนเราสวดมนต์เนี่ยเราก็สวดบูชาคุณพระพุทธเจ้าเป็นบุญไหมบุญเป็นยันด้วย ทำตลอดไปดีไหมดีแล้วเกิดใหม่นะ แต่พ้นจากทุกข์ไม่ได้ ถ้าจะพ้นจากทุกข์ได้ต้องเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาทำเป็นพุทธานุสติคือทำเป็นกรรมฐานแทนที่จะสวดเป็นบุญ ทำให้เป็นกรรมฐานฝึกจิตให้สะอาดมีกำลังแล้วก็เจริญวิปัสสนาเจริญมรรคไปคนละแบบกัน ตอนนี้กำลังพูดในแนวทำยันก็คือทำบุญนะอย่างนี้นะ คนที่ทำบุญเยอะๆจะพ้นจากชาติชราได้ไหม ตอบว่าไม่ได้นั่นเองนะอันนี้ทุกท่านก็คงจะพิสูจน์ได้แล้วหลายท่านทำบุญมาเยอะแล้วนะหลายวัดแล้ว นะ เป็นไงจะพ้นจากชาติชราได้บ้างไหมครับเนี่ย ก็มาชราอยู่แถววัดนี่แหละนะ บางท่านเริ่มต้นเป็นสาวที่วัดนี้ทำไปหลายปีไปชราที่อีกวัดหนึ่งนะครับบางท่านก็ทำวัดเดียวนี่แหละตั้งแต่สาวยันแก่เลยแล้วก็จะตายก็เผาอยู่วัดนี้นะหรือบางทีตายแล้วก็กระดูกก็อยู่เนี่ยนะ เกิดใหม่ก็ไม่รู้จะเป็นคนอยู่แถววัดนี้ไหมนะ ก็ว่าไปบางคนจองอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ใกล้วัดใกล้วาเขาว่าไป นะครับ ลักษณะทำนองนี้เป็นลักษณะยันนะครับ ปุณณกะก็เลยได้ถามต่อไปเอ้าทำบุญขนาดนี้ทำยันขนาดนี้ไม่พ้นแล้วใครจะพ้นล่ะครับว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยถาม เตเจนาตริงสุยาชะโยคาอิจจายสมาปุณโกยันเยหิชาตินจะจรัญจะมาริสะอัฏโกจระหิ เดวมนุสสโลเกอตาริ ชาตินจะจรัญจะ มาริสะ ปุจฉามิตังภควาปรูหิ เมตัง ตรงนี้ก็แปลความว่าปุณณกมานพทูลถามดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ถ้าชนเหล่านั้นผู้ประกอบการบูชายัญ ข้ามพ้นชาติและชรา ไปไม่ได้ด้วยยันทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์เมื่อเป็นเช่นนั้นใครเล่าในเทวโลกและมนุษยโลก ข้ามชาติและชราได้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหานั้น ขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ก็ถาม ในเมื่อทำยันก็คือบูชาเยอะแยะมากมายอย่างนั้นที่เราพูดกัน เช่นสูงสุดเลยเช่นบูชาพระพุทธเจ้าสวดบูชาเดินบูชาบูชาด้วยธูปด้วยเทียนอะไรก็ว่าไปนี่นะ อันเนี้ยในเมื่อทำอย่างนี้ แล้วมันข้าม ชาติชราไม่ได้แล้วใครล่ะจะข้ามได้ถามแบบนี้นะครับแต่ละคำนะเตเจนาตริงสุนะณอตริงสุนะ ข้ามไม่ได้นะอตริงสุก็คือข้ามได้นะก็ปฏิเสธ ยาชโยคาก็คือชนทั้งหลายที่เขาประกอบการบูชายัญที่เขาทำการบูชาด้วยข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนด้วยอาหารบิณฑบาตใส่บาตรในเมื่อคนที่ประกอบการบูชายัญยาชโยคา คำว่ายันเนี่ยหมายถึงบุญบุญใหญ่ๆนะการบูชาชนิดต่างๆก็มีทั้งแบบ ผิดและแบบถูกตอนนี้เราไม่ต้องพูดแบบผิดก็ได้เพราะแบบผิดยังไงมันก็ผิดอยู่แล้วเอาเราเอาแบบถูกเลยนี่แหละ นะบูชาด้วยอาหารบิณฑบาตจีวรจนสวดบนบูชาอะไรของเรานี่แหละเวียนเทียนเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยก็บูชาทั้งนั้นบูชายัญนะ ในเมื่อชนทั้งหลายเหล่านี้ ที่ทำการบูชายัญนั้นไม่อาจจะข้าม ชาติชราได้ ยันเยหิชาตินจะชรัญจะมาริสะข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีความทุกข์มาริสะนี้ท่านปุณณกะ นะกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์นะในเมื่อ พวกที่บูชายันนี้ไม่อาจจะข้ามได้ ไม่อาจจะข้ามชาติชราได้อัฏฐะเมื่อเป็นเช่นนั้นโกใครล่ะทีนี้ใครจระหิ เดวมนุสสโลเกอะตาริชาตินจะชรัญจะมาริสะ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ถ้าเป็นเช่นนั้นใคร ที่เที่ยวไปใน เทวโลกและมนุษยโลกจึงจะข้าม ชาติและชราได้ ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดตรัสบอกซึ่ง คำถามนั้นด้วยเถิด อย่างนี้พระองค์ก็ได้ตรัสตอบ คาถาสุดท้าย ก็คาถาสุดท้ายนี่แหละที่เป็น หัวใจสำคัญของเรื่องนี้นะพูดมาตั้งนาน ว่าที่เขาทำบุญนั้นนี่เพราะอะไรก็เขามีความหวังไงเขาก็เลยทำบุญกัน แล้วเขาที่หวังทำบุญนู่นนี่นั่นกันเขาพ้นจากชาติชราได้บ้างไหม ไม่ได้เพราะที่เขาทำบุญเขาก็ปรารภชาติชรานั่นแหละเขาจึงทำพอปรารภอย่างนั้นจิตของเขาก็มีความกำหนัดยินดีพอใจในภพมีตัณหาในภพในการเกิดอีก ก็เมื่อปรารภอย่างนั้นเขาก็ต้องได้อย่างนั้นเขาปรารภตัวเอง เช่นอยากให้ตัวเองเนี่ยมีข้าวกินเขาจึง ถวายภัตตาหารบางทีก็ไม่ใช่ปรารภตัวเองปรารภญาติพี่น้อง ขอให้เขาได้รถขับแล้วก็ถวาย <laughs> ถวายไปเรื่อยอันนี้ก็เป็นการบูชานะครับทำนองนี้นะพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบคาถาสุดท้าย สังขายะโลกัสมิงปโรปรานิปุณกาติภควา ยัตสินชิตังนัตถิกุหินจิโลเกสันโตวิทูโมอนิโคนิราโส อัตตาริโส ชาติชรันติบรูมิอิตินะก็ตรงนี้ก็เป็นคาถาสรุปว่ามีผู้หนึ่งที่สามารถข้ามพ้นชาติและชราได้แปลความว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าปุณณกะเรากล่าวบุคคลใด ไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆและทราบชัดฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลกบุคคลนั้นเป็นผู้สงบปราศจากควัน ไม่มีทุกข์ ไม่มีความหวังชื่อว่า ข้ามชาติและชราได้แล้ว อย่างนี้นะครับฉะนั้นผู้ที่จะข้ามชาติชราได้นี้ไม่ใช่เพราะทำบุญบูชายัญแต่เริ่มต้นจากสังขายะก่อนก็คือ รู้แจ้งหรือทราบชัดซึ่ง ฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลกสังขายะคือรู้แล้วรู้แล้วก็รู้แบบที่ผมเขียนให้เมื่อสักครู่นี้ รู้โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตนเป็นต้นนั่นแหละไล่มา แล้วก็รู้ ฝั่งนี้และฝั่งโน้นในโลกปโรปรานินะโลกัสมิงในโลกนะพอรู้ด้วยปัญญาแล้วมรรคเกิดขึ้น ความหวั่นไหว ย่อมไม่มีแก่ผู้ใดในโลกไหนๆยัตสินชิตังนะ ยัสสะ แก่ผู้ใดแก่พระอรหันต์ใดนะผู้ที่ไม่มีความหวั่นไหวก็คือพระอรหันต์ อินชิตังแปลว่าความหวั่นไหว นะความหวั่นไหว นัตถิย่อมไม่มีแก่ผู้ใดกุหินจิโลเกในโลกไหนๆคนไหนที่ความหวั่นไหวไม่มีความหวั่นไหวเกิดไม่ได้นั่นแหละ คนนั้นแหละจะข้าม ชาติและชราได้ส่วนพวกนักทำบุญนักสวดมนต์ นักบูชา นักจุดธูปจะกี่ดอกกี่ดอกจนควันขโมงเนี่ยไม่พ้นสักคนประมาณนี้พอเข้าใจไหมครับ คนพ้นคือแบบนี้ก็เหมือนกับว่าท้ายที่สุดก็ต้องล็อกมาให้ปฏิบัติ อริยมรรคเพื่อเห็นนิพพานนั่นเองนะอันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคาถาสุดท้ายของปุณณกปัญหานะแต่ว่าตัวปุณณกปัญหานี้กล่าวเบื้องต้นก่อนก็คือ ถามถึงการบูชาชนิดต่างๆในโลกว่าที่เขาบูชากันนี้เพราะอะไรที่เขาทำบุญกัน พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ทำบุญกันก็เพราะเขามีความหวังมีความปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งจึงทำบุญ พอหวังแล้วทำบุญแล้วอยากได้ความเป็นอย่างนี้แล้วถ้าทำบุญเป็นอย่างดีไม่ประมาทนะบูชายัญทำสิ่งต่างๆอย่างดีเนี่ย จะ พ้นจากชาติชราได้บ้างไหมพ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้บ้างไหม บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ด้วยการทำบุญไม่ได้ด้วยวิธีนี้ นะ แล้วใครล่ะในเมื่อพวกนี้ไม่ได้นักบุญต่างๆเนี่ยข้ามไม่ได้แล้วใครจะข้ามได้ตอบว่าคนที่ข้ามได้คือพระอรหันต์ ผู้ที่รู้สิ่งต่างๆตามเป็นจริงและความหวั่นไหวไม่เกิด อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ ทำนองนี้นะ ฉะนั้นก็สรุปตรงนี้ไว้นิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจองค์รวมแต่ว่าในบาลียังมีคำที่ควรอธิบายบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวจะอธิบายตอนต่อไป นะในช่วงนี้ก็ให้ทุกท่านพักสัก15นาทีนะครับก็ขอเชิญทุกท่านได้พักนะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ